เหรียญต่างๆในภาษามาเลเซียค่ะ อันที่หนึ่งเลยนะคะ ถ้าเกิดเราเห็นเหรียญแบบนี้แบบนี้เขาจะเรียกว่า pingat pingat ถ้าเกิดเป็นเหรียญทองนะคะ ก็จะเรียกว่า pingat emas pingat emas emas แปลว่าทองค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญเงินแบบนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่า pingat perak pingat perak ต่อไปค่ะ เหรียญสุดท้ายนะคะ เหรียญทองแดงค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่า pingat gangsa pingat gangsa ค่ะ เอ่อ ตายแล้ว ขอโทษนะครับ พอดีว่าประกาศประกาศผิดครับ เหรียญทองไม่ใช่ของคุณนะครับ ต้องต้องขอเหรียญทองคืนด้วยครับ น้องไปเอาเหรียญทองคืนมาไม่ผิดแล้วเนี่ย ไปเอาคืนมาเร็ว เอ่อ ประกาศประกาศผิดเหรอคะ เหรียญทอง ไม่ใช่ <sighs> เป็นไรคะ